ผู้ใช้เป็นระยะเวลาที่แตกต่างกันได้ ตั้งแต่ 10 วินาทีไปจนถึง 24 ชั่วโมง รับทราบ ระงับอะไรอ่ะ โอ้โห หน้ามืดเป็นแม่มดไปเลยอ่ะ สวัสดียินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ครูฟ้าน่ารักนะคะ ครูฟ้าแม่มดออนไลน์นะคะสำหรับช่อง YouTube นี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าใครจะมาดูย้อนหลังนะคะ ก็สวัสดีและยินดีต้อนรับนะคะ ก็ครูฟ้าก็ เป็นครูสอนออนไลน์นะคะ แล้วก็ขายผลิตภัณฑ์แบรนด์แม่มดออนไลน์นะคะ ขายผลิตภัณฑ์แบรนด์แม่มดออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟโกโก้ไฟเบอร์เพื่อสุขภาพ และตอนนี้เราก็มีสกินแคร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมนตราสเต็มเซลล์นะคะ มนตราสเต็มเซลล์แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ดูแล ผิวหน้าสำหรับสิวฝ้านะคะ กันแดดนะคะ ก็ มีครบเลยนะคะ ใครที่สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมมาเลย และน้องใหม่ล่าสุดคือว่าใหม่สดจริงๆนะคะสำหรับสายสุขภาพนะคะสำหรับสายสุขภาพก็จะมีน้องใหม่ก็จะเป็นอินโปรตีนโปรตีนจากพืชนะมี2รสชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาไทยนะคะ ชาไทยแล้วก็รสมอวิชาไทยนี่แบบ หอมอร่อยมากหล่นอีกแล้ว หอมอร่อยมากนะคะหม้อเด็กนะคะ เด็กดื่มได้ผู้ใหญ่ดื่มดีนะคะ ทั้ง2รสชาติเลยค่ะ แต่ถ้าใครที่ชอบดื่มนมก่อนนอนนะคะ ชอบดื่มนมก่อนนอนครูฟ้าก็แนะนำเลยนะคะ สามารถนำโปรตีนครูฟ้าไปดื่มได้นะคะ1กล่องมี10ซอง1ซองมี20กรัมนะคะ ให้โปรตีน10กรัม ให้โปรตีน10กรัม โปรตีนได้จากอะไรบ้างได้จากข้าวถั่วเหลืองผงมะพร้าวนะคะ แล้วก็จะมีเมล็ดบัวแล้วก็ลูกเดือย ความหวานได้จากข้าวโพด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นถั่วขาวด้วยนะคะ ก็มีรสชาติที่แบบถ้าเป็นชาไทยแบบหอมมากค่ะทุกคนคือหอมแบบ หอมแล้วก็แบบมันนัวมากๆ ความหวานไม่ได้ใส่น้ำตาล ไม่ได้ใส่ซูคราโรสไม่มีไขมันทรานนะคะ ความหวานเราได้จากสารสกัดจากข้าวโพดนะคะที่เป็นแบบ 100% เลยข้าวโพดนอกจากจะให้ความหวานแล้วนะคะเขายังให้ มีแคลเซียมแล้วก็มีรูทีนช่วยดูแลสายตาด้วยนะคะ ใครที่กินโปรตีนอินโปรตีนอย่างต่อเนื่องนะคะ สิ่งที่คุณจะได้นะคะ ผิวผมเล็บคุณจะแข็งแรงใครที่มีผิวที่หย่อนคล้อยนะคะ ผิวไม่กระชับนะคะ แนะนำนะคะ ว่าอินโปรตีนสามารถช่วยได้นะคะ และใครที่แบบ ผมงอกเร็วผมขึ้นช้า ผมหลุดร่วงเยอะนะคะ ลองนะคะลองเปิดใจนะคะกินแล้วที่สำคัญอร่อยมาก หอมอร่อยชาไทยนี่ก็คือหอมสุดๆหอมมากๆหมอนี่ก็ได้รสชาติของแบบข้าวบาเล่งอกค่ะทุกคน หมอของครูฟ้าจะกลิ่นไม่เหมือนที่อื่นนะคะจะเป็น กลิ่นแบบบาเล่งอกแบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหมือนเรากินข้าวแบบ เหมือนเรากินน้ำนมข้าวค่ะทุกคนแล้วก็ มีกลิ่นของหอมๆมะพร้าวด้วยมันๆนัวๆค่ะทุกคนยิ่งผสมรวมกันนะ2ซองครูฟ้าชอบกินนะตอนเช้าครูฟ้าจะกินทั้งชาไทยแล้วก็มอสรวมกันชงรวมกันนะคะ1แก้วให้โปรตีน20กรัมก็คือเพียงพอแล้วสำหรับ มื้อเร่งด่วนนะอย่างครูฟ้าก็กินข้าววันละมื้อก็คือตื่นเช้ามาครูฟ้าก็จะกินกาแฟแม่มดก่อนแล้วก็ขยับร่างกายออกกำลังกายบ้างหรือวันไหนไลฟ์สดใช่ไหมครูฟ้าก็ ช่วงกินกาแฟพอหลังจากจบไลฟ์ใช่ไหมครูฟ้าก็ออกกำลังกายขยับร่างกายแล้วก็ขยับร่างกายเสร็จแล้วเราก็ ชงโปรตีนกิน2ซองหลังจากนั้นก็ทำกิจวัตรประจำวันเราต่อ พอเราหิวพอเรารู้สึกหิวค่ะเราค่อยมากินข้าวคือครูฟ้าจะไม่มีมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นนะก็คือหิวเมื่อไหร่ก็กินนะคะหิวเมื่อไหร่ก็กินก็จะกินข้าววันละมื้อแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้เวลาขึ้นไลฟ์เราก็มาชงโปรตีนกินอีกนะคะวันละ4ซองครูฟ้ากินโปรตีนวันละ 3-4 ซองนะส่วนบางวันที่รู้สึกว่าเฮ้ยโปรตีนจาก ธัญพืชจากอาหารการกินเยอะแล้วครูฟ้าก็จะกินแค่3ซองเพราะว่าครูฟ้าเป็นสายปั้นหุ่นชะลอวัยเน้นการคำนวณโปรตีนไม่ได้เน้นการออกกำลังกาย ดูโปรไฟล์ที่ สำหรับสายที่ปั้นหุ่นออกกำลังกายใช่ไหมคะ เขาก็จะออกกำลังกายเน้นการออกกำลังกายก็จะสอนท่านู้นนี่นั่นตามเทรนเนอร์ตามบุคคลที่เขาได้ผลลัพธ์แต่ละคนเลยแต่อย่างครูฟ้าก็ เราไม่ได้เน้นการออกกำลังกายครูฟ้าบอกครูฟ้ามีปัญหาเรื่อง ต้นแขนหย่อน เรามีปัญหาเรื่องต้นแขนหย่อนเราก็ แค่เวท ใช้ยางยืดนะคะเวทต้นแขนแล้วก็ ต้องการปกติเราเคยอ้วนเราเคยมีพุงเราเคยเป็นคนตรงเราก็อยากมีเอวเอสเราก็เน้นเอวเน้นให้เรามีเอว ก็คือมันก็ได้ จากเมื่อก่อนตรงๆจากเมื่อก่อนมันจะตรงๆเนาะพอเราเน้นสิ่งไหนอะค่ะเราก็จะได้สิ่งนั้น ก็คือแบบ เคยเอว28มา10กว่าปีอะคิดดูเอว28มา10กว่าปีอะแต่พอเรามีความรู้ว่าเฮ้ย เราอายุมากแต่เราไม่จำเป็นต้อง เราอายุมากแต่เราไม่จำเป็นต้องมีเอวที่หนาขึ้นอะเหมือนรุ่นพี่เราเหมือนคนที่เขาไม่ได้ใส่ใจดูแลตัวเองเขาปล่อยไปตามยถากรรมไปตามอายุ เพราะว่าเฮ้ยทุกคนก็ต้องแก่แหละเข้าใจแต่เราอยากชะลอได้ไหมอะ <laughs> ทุกคนก็ต้องแก่แหละเราเข้าใจแต่เราอยากจะชะลอชะลอความชราชะลอได้ก็ชะลอสิเรื่องอะไรจะแบบ ไม่รีบแก่ <laughs> เพราะเราไม่รีบแก่นะคะเราชะลอไว้ได้เราก็จะชะลอแล้วพอเรารู้เรื่อง ทุกคนรู้ ทุกคนต้องการสารอาหารครบ5หมู่คาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินเกลือแร่โปรตีนต้องถึงต้องครบทุกคนต้องครบ เพื่อที่สุขภาพเราจะได้ดีแต่ถ้าเราไม่กินโปรตีนไม่กินวิตามิน ไม่กินเกลือแร่ เรากินแต่ข้าวได้ไหมอ่ะเรากินแต่ข้าวอ่ะเรากินแต่ข้าวอย่างเดียวอยู่ได้ไหมอยู่ได้ เรากินแต่ข้าวเปล่ากับน้ำอยู่ได้ไหมอยู่ได้บอกเลยว่าอยู่ได้ เพราะว่าคนเราส่วนใหญ่ใช้พลังงานจากแป้ง อยู่ได้นะคุณจะกินข้าวคลุกน้ำปลาคุณก็อยู่ได้ อยู่ได้แต่ว่าเราจะอยู่อย่างแบบ ขาดสารอาหารนะคะ เรากินแป้งเยอะเราก็จะ อ้วน อ้วนแบบไม่มีคุณภาพก็จะสุขภาพไม่ดีถ้ายิ่งขาดวิตามินขาด กากใยขับถ่ายไม่ดีอีกแบบบางคนกินข้าวกับเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยโดยไม่มีผักไม่มีอะไรเงี้ยก็อุ้ยแต่บางคนขับถ่ายดีก็ดีใจด้วยนะแต่บางคนอย่างครูฟ้า <laughs> กินเนื้อสัตว์แล้วท้องผูก มันก็มีข้อยกเว้นนะบางคนบอกเฮ้ยไม่เคยกินผักผลไม้เลยเป็นคนไม่ชอบกินผักผลไม้แต่ฉันชอบกินเนื้อสัตว์เนี้ยขับถ่ายดีมีไหมมีแต่มันน้อย คนแบบนี้มีครูฟ้าเห็นมีอยู่ไม่กินผักเลยกินแต่เนื้อหมูเงี้ยเน้นข้าวเน้นเนื้อสัตว์เลยมีไหมมีครูฟ้ามีเพื่อนเป็นอยู่แต่เขาขับถ่ายดีไหมขับถ่ายดีขับถ่ายดี นะ โชคดีอะ <laughs> ครูฟ้าบอกเฮ้ยเธอโชคดีมากเลยที่เธอแบบไม่กินผักแต่เธอขับถ่ายดีอะ สุดยอดมีไหมคนแบบนี้มีแต่ครูฟ้าไม่ใช่คนแบบนั้นไงคือเราสังเกตร่างกายตัวเองว่าเฮ้ยฉันกินเนื้อหมูวันไหนอะ ฉันท้องผูก ฉันท้องผูกฉันขับถ่ายยากแล้วฉันก็มีพุงแบบเนี้ย เราต้องสังเกตตัวเองค่ะพอเราสังเกตแล้วเราก็ งั้นก็ต้องปรับเปลี่ยนการกินเราจะไปกินเลียนแบบเพื่อนไม่ได้เพื่อนเขาระบบย่อยเขาดีกว่าเรา ทุกคน จะมี ระบบเผาผลาญที่แตกต่างกันออกไปเพราะเรามาอยู่คนละเซลล์อะคนละสเปชีส์กันอะคือเราก็เลยแบบ ไม่สามารถเลียนแบบกันได้ไม่ว่าจะเป็นการกินการออกกำลังกายนะคะบางคนแพ้ถั่วบางคนไม่แพ้นะคะบางคนกินถั่วแล้วท้องอืดบางคนแพ้แบบเนี้ยมี บางคนแพ้กุ้ง ใช่ไหมคันก็มี ดังนั้นให้เราสังเกตตัวเองนะคะแล้วเราจะสุขภาพดี ถ้าเรากินอะไรอยู่แล้วอ่ะเฮ้ยช่วงเนี้ยฉันกินสิ่งนี้นะแต่ว่าเฮ้ยฉันสวยขึ้นฉันหล่อขึ้นฉันสุขภาพดีฉันออร่าเพื่อน เห็นเขาก็ทักเราอะไรเงี้ยแนะนำกินแบบนั้นต่อไปแต่ถ้าแบบช่วงไหนที่เรากินแล้วเฮ้ยเราหน้าหมองคล้ำเว้ยเราแบบเหนื่อยเรารู้สึกไม่สบายตัวเราก็ปรับเปลี่ยนการกินแค่นั้นเองนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็สำหรับ ลืมคุยกับลูกค้า YouTube เลย อ่ะสำหรับใครที่เข้ามาดูนะคะ แต่เราก็ ยังไม่เห็นว่าแบบ YouTube แบบ เขาแชร์ได้ไหมอ่ะ คือ สำหรับใครสนใจนะคะผลิตภัณฑ์ใครสนใจผลิตภัณฑ์นะก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะอันนี้ครูฟ้าก็เพิ่งเข้ามาไลฟ์วันแรกครั้งแรกนะคะสำหรับ YouTube ก็ยังไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยนะคะว่า อะไรยังไงหรือเปล่านะ บันทึกไม่ได้มั้งไอ้นี่หมด เดี๋ยวเราลองแชร์ เราลองแชร์ก่อนนะ เราเป็นน้องใหม่สำหรับ YouTube Live นะ น้องใหม่สำหรับ YouTube Live สวัสดีนะคะ โอ้ โอ้ยทุกคน เดี๋ยวครูฟ้า โอเคนะทุกคนบ๊ายบายนะคะฝากช่องด้วยนะสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะแล้วก็ ครูฟ้าขอฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับช่อง YouTube นะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะครูฟ้าน่ารักค่ะ10 นาทีอยู่นะ